ความจริงนะ เราพูดความจริง ไอ้สัตว์สเนาะดำอะ ที่มันมาตีทหารกัมพูชา มันไม่ได้เรื่องเลย มึงดูสิ ผู้หญิงคัมโบเดียนอะ กัมพูชา เก่งมาก สุดยอด จะเข้าไปตีอีกอะ เพราะอะไร โกรธไง ความโกรธที่เขาทำกับกัมพูชา นางก็อยากจะกลับไปนะ ฉันก็ชมนะ ที่มีผู้หญิงกัมพูชาแบบแข็งแรง ใจกล้า สุดยอด ฝีมือดี ขอบคุณนางอะ ที่กล้า
ล่าสุดมนุษย์ป้าที่เขมรออกมายกย่องนะครับ ที่หญิงกัมพูชานะครับ ชี้หน้าด่าทหารไทยนะครับ อยู่ในพื้นแผ่นดินไทยนะครับ เจอทหารไทยสวนกลับนะครับ หญิงชาวกัมพูชาถึงกับขึ้นท่านผู้ชมนะ ทำให้ทหารไทยนะครับ เตือนเป็นรอบที่สองนะครับ หญิงกัมพูชาก็ไม่ยอมนะครับ ชี้หน้าด่าทหารไทยอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ด่าทหารไทยสารพัดนะครับ บอกว่าทหารไทยนี่นะครับ ลงไปพื้นแผ่นดินของกัมพูชานะครับ ทั้งที่ทหารไทยนะครับ อยู่ในอธิปไตยของไทยนะครับ 100% นะครับ ไม่ได้รุกล้ำลงไปเลยต้นไม้ลงไปหากัมพูชานะครับท่านผู้ชมนะ มีแต่หญิงชาวกัมพูชามนุษย์ป้าคนนี้ครับท่านผู้ชมนะ ที่ขึ้นมาบนปราสาทตาเมือนธมแล้ว อยู่ในดินแดนของไทยนะครับ แถมยังมาชี้หน้าด่าทหารไทยนะครับนะ บ่าวกีต้าร์ได้ไปเห็นแล้ว โอ้โห นะ เขาเป็นหลานเจ้าสีหนุนะท่านผู้ชม ไม่น่าละนะครับ เขาถึงอวดเก่งขนาดนี้ท่านผู้ชมนะ แล้วก็มีมนุษย์ป้าคนนี้ออกมายกย่องนะครับ บอกว่า หญิงสาวกัมพูชานี่ หญิงกัมพูชานี่เก่งสุดยอดนะครับ มีความสามารถที่ทำให้ทหารไทยโกรธได้นะครับ ไม่เหมือนคนไทย ไม่เหมือนนักท่องเที่ยวไทยนะครับ ที่แอบแว้งกัดนะครับ กรณีนักท่องเที่ยวไทยนะครับ ไปเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมแล้ว ไปต่อยทหารเขมรนะท่านผู้ชม ทำให้มนุษย์ป้าคนนี้ออกมาบอกว่าทหารไทยนี่ขี้ขลาดนะท่านผู้ชม บอกว่าทหารไทยนี่ลอบกัดนะ แต่ในส่วนตัวมุมมองของบ่าวกีต้าร์นะ กรณีที่ มนุษย์ป้าที่กัมพูชานะ ขึ้นมาชี้หน้าด่าทหารไทยโดยที่ไม่รู้ว่าพื้นแผ่นดินที่ตัวเองยืนอยู่เนี่ยเป็นของไทยนะ ไม่ใช่ของเขมรนะครับนะ ตรงต้นไม้ขึ้นมาเนี่ยเป็นของไทยหมดนะครับ ลงไปโน่นเป็นของเขมรนะครับ มนุษย์ป้าคนนี้นะครับ น่าจะแค้นใจมากท่านผู้ชมที่ทหารตัวเองนี่โดนนักท่องเที่ยวไทยนะครับนะ ต่อยนะครับ เขาเลยแค้น เขาเลยขึ้นมาก่ออาละวาด เพราะว่าเขาออกมายอมรับแล้วบอกว่ามีนายใหญ่สั่งให้ขึ้นมาป่วนในปราสาทตาเมือนธมนะครับท่านผู้ชม เขาก็เลยขัดคำสั่งไม่ได้ สุดท้ายเขาต้องออกมาขอโทษนะท่านผู้ชม เห็นเขาออกมาขอโทษยังพี่ๆ นะ เขาออกมาขอโทษอธิบายถึงเรื่องราวที่เขาขึ้นมาชี้หน้าด่าทหารไทย แล้วก็เป็นตัวต้นเหตุนะครับ ที่ทำให้ทหารไทยนะครับ ถึงขั้นเตือนแบบดุดันนะท่านผู้ชม บ่าวกีต้าร์ได้มาเห็นทหารไทยเตือน ไม่เคยเห็นทหารไทยเตือน แล้วก็มีเสียงดุดันขนาดนี้นะครับ ขนาดคนฟังอยู่ในคลิปยังถึงกับตกใจนะท่านผู้ชม แต่มนุษย์ป้าที่เขมรไม่สะทกสะท้านนะท่านผู้ชมนะ ยังชี้หน้าไม่หยุดนะครับ จนทำให้มีเรื่องวุ่นวายบานปลายนะ ชุลมุนกันใหญ่เลยนะท่านผู้ชม ชาวบ้านไม่ว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับ พากันวิ่งหนี ขับรถออกหมดเลย เพราะมนุษย์ป้าคนนี้เป็นตัวต้นเหตุนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะไปเที่ยวปราสาทตาเมือนธมนะครับ แต่เกิดเหตุนะครับ มนุษย์ป้าคนนี้ก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นนะครับนะ ทั้งทหารไทยทั้งทหารเขมรนะครับ เขาขึ้นมา ทหารเขมรเนี่ย นับว่ากองร้อยเลยแหละท่านผู้ชมนะ ที่ขึ้นมาปราสาทตาเมือนธมนะครับ ทำเหมือนว่าปราสาทตาเมือนธมนี่เป็นของกัมพูชานะครับ อันที่จริงนะ บ่าวกีต้าร์อยากจะบอกเลยว่าปราสาทตาเมือนธม ถ้าอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยนะครับนะ ถ้าอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยนี่ บ่าวกีต้าร์ไม่อยากให้ทหารเขมรหรือให้คนเขมรขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชม ทางที่ดีเนาะ อยากให้ทำกำแพงกั้นไว้เลยนะครับ ไอ้ประเทศนี้นะครับ กั้นไว้เลย ไม่ให้พวกมันขึ้นมานะครับนะ แล้วบ่าวกีต้าร์ก็ข้องใจนะครับ ตกลงมันเป็นของไทยหรือว่าของกัมพูชานะครับ ปราสาทตาเมือนธม ระหว่างเขตปักแดนกันนะครับ อันนี้บ่าวกีต้าร์ขอถามพี่ๆ FC จากประเทศไทยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบ่าวกีต้าร์ได้ไปเห็น ถ้าว่าเป็นของไทยนี่ ทำไมต้องให้ทหารเขมรขึ้นมาบนปราสาทตาเมือนธมนะครับ นะ ปกตินี่ทหารทั้งสองฝ่ายนี่ต้องอยู่เขตใครเขตมันนะท่านผู้ชม ไม่สามารถขึ้นมาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นแผ่นดินนะครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ทหารไทยนะครับ ถ้าทหารเขมรอยากขึ้นมาต้องได้รับอนุญาตนะครับ นะ เนี่ยเขาส่งทั้งกองร้อยขึ้นมาเลยนะ ทหารเขมรนะ ทั้งฝั่งของเขานี่เขาเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมเลยนะท่านผู้ชม ทางไทยก็เหมือนกันนะ แต่เพียงแต่ว่าอยู่ในปราสาทตา บริเวณปราสาทตาเมือนธม ให้ทุกคน ให้ทหารทุกคน ไม่สามารถพกพาอาวุธได้ทั้งสองฝ่ายนะท่านผู้ชม แล้วบ่าวกีต้าร์ได้ไปเห็นเสียงทหารนะครับ ครั้งที่ 1 เตือนให้ป้าคนนั้นออกไปจากดินแดนไทยนะครับ ลงไปให้พ้น มาครั้งที่ 2 ทหารไทยบอกว่า ถ้ายังไม่ลงไปนะครับ ทหารไทยต้องใช้มาตรการเด็ดขาด คือปุ๋ยเลยนะท่านผู้ชม บ่าวกีต้าร์ได้ไปเห็นทหารไทยพูดแบบนี้ โอ้โห เดือดเลยครับท่านผู้ชมนะ งานนี้ทหารเขมรมาปกป้องมนุษย์ป้าคนนี้นะครับ สุดชีวิต เพราะว่าอะไร เขาก็เป็นทหารนะท่านผู้ชม เป็นถึงระดับทหารนะ แต่เขาก็ขึ้นมาเบ่งกล้ามมาอวดว่าเขานี่อยากได้พื้นแผ่นดินไทย อยากได้ปราสาทตาเมือนธมนะครับ แต่ทำไมนะครับ แต่ทำไมต้องขึ้นมาชี้หน้าทหารไทยในพื้นแผ่นดินไทยนะครับ ไม่เข้าใจครับ คือนายสั่งมานะครับ นายสั่งมานะครับ เราควรปฏิบัตินะครับ มนุษย์ป้าคนนี้เขาก็ออกมาอธิบายนะ ถ้าไม่ทำนะครับ คือโดนเก็บนะท่านผู้ชม ถ้าเขาไม่ทำเขาก็โดนเก็บนะ ที่มาชี้หน้าทหารไทยนะ พูดอย่างโน้นพูดอย่างนี้ ทั้งที่จริงนะ แล้วช่วงนี้ก็ โอ้โห นะ คนเขมร ชาวเขมรนะ ออกมายกย่องมนุษย์ป้าคนนี้นะครับ ว่าเป็นหญิงกัมพูชาที่กล้าหาญมากนะ ที่สามารถต่อกรกับทหารไทยได้นะครับ โอ้โห นะ หลายๆ คนก็ออกมาให้กำลังใจเขา ยกย่องเขานะ น่าจะผลิตธนบัตรรูปมนุษย์ป้าคนนี้ออกมาอีกคนนะท่านผู้ชม ไม่อย่างนั้นก็ต้องแจกเงิน 88 บาท หรือว่ากาแฟห่อหนึ่งนะ บ่าวกีต้าร์ได้มาเห็นแล้วก็มึนแทนนะ นี่แหละครับท่านผู้ชมนะ พื้นแผ่นดินเป็นของไทย ไม่มีใครสามารถเอาไปได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะครับนะ ถ้าอยากได้ต้องวัดกันที่กำลัง ต้องวัดกันที่ความใจแล้วนะครับนะ ถ้าตราบใดที่ไทยยังอยู่ในพื้นแผ่นดินนี้ ไม่มีใครสามารถเอาไปนะ นี่คือบรรพบุรุษนะครับ เสียเลือดเนื้อปกปักรักษาไว้ บ่าวกีต้าร์ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆ ทหารไทยแล้วก็คนไทย ประเทศไทยนะครับนะ ขับไล่ผู้รุกรานหรือว่าขับไล่ศัตรูออกจากประเทศให้ได้นะครับนะ ไอ้พวกที่อยากได้ดินแดนของคนอื่นเนี่ยครับ เอาไปก็ไม่เจริญครับ ขนาดประเทศมันน่ะ มันยังไม่เจริญนะ ไม่พัฒนาห่าอะไรเลยนะท่านผู้ชม ประชาชนมันก็ยังทุกข์ยากอยู่นั่นแหละนะ เอาไปทำไม เอาไปไม่ได้สร้างสา เพราะมันอยากได้เอาไปขายเนาะ ขาย